ให้เป็นหัวหน้าแต่คุมคนไม่ได้ หัวหน้าใหม่ พระบวชใหม่จะจัดการยังไงกับลูกศิษย์วัด เข้าไปทำงานใหม่ แต่ลูกน้องแก่กว่า ไม่ยอมรับในตัวหัวหน้าทำงานแบ่งก๊กแบ่งเหล่า ขัดแย้งกัน นั่งด้วยกัน แต่ไม่คุยกัน ความขัดแย้งในลักษณะของ toxic นินทา ว่าร้ายขยายความจะต้องจัดการอย่างไรกับคนกลุ่มนี้ ลูกน้องตีกัน คนที่มีปัญหาในห้องประชุม จะต้องทำอย่างไรเพื่อไกล่เกลี่ยหรือเพื่อจัดการ และสร้างบรรยากาศในการทำงาน หรือถ้าเราเป็นหัวหน้า เราจะต้องบริหารทีมงาน จะต้อง coaching จะต้องดึงศักยภาพของพนักงานออกมา โดยตัวของเขาเองสอนให้เขาหาปลา มันจะสร้างความยั่งยืนให้กับเขาได้ในอนาคตสูงขึ้นมาหน่อย ในระดับของผู้จัดการผู้บริหารจะต้องให้ feedback พนักงาน เพื่อกระตุ้นให้เกิดวิธีคิดให้เกิดปัญญาจะต้องทำอย่างไร ทุกท่านครับ ผมตอบเลยครับว่าใช้ทักษะของการเป็นภาวะผู้นำหรือที่เราเรียกว่า Leadership จากประสบการณ์ของ Top Speech เรารวบรวมทักษะและระดับของภาวะผู้นำแบ่งออกมาเป็น 6 ระดับ ระดับที่ 1 ครับ Auditor ผู้นำหัวหน้างานจำเป็นจะต้องรู้ว่าอะไรปกติ อะไรไม่ปกติ แล้วทริคมันก็คือว่าถ้าเรารู้ว่าอะไรไม่ปกติ แสดงว่าเรามีประสบการณ์เพราะเรารู้ก่อนว่าสิ่งที่มันเป็นปกติอย่างไร เราจะต้องเอาทักษะนี้ครับมาออกแบบ checklist มาออกแบบ Workflow หรือ Patrol ในระบบญี่ปุ่นจะมีการเดินตรวจครับ ทุกๆ 1 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงสำหรับหัวหน้างานสำหรับผู้บริหารระดับต้น ระดับที่ 2 ครับคือ Commander แน่นอนครับมีลูกน้องแก่กว่า จะต้องจัดการยังไง มีคนที่เก๋าเกมกว่าจะต้องอย่างไร สถานการณ์ฉุกเฉินหรือวิกฤต จะต้องใช้รูปแบบทักษะที่เราเรียกว่า Commander Commander คือการนำขบวนครับทำให้ดูไล่งานต้องกระตุ้นด้วยเสียงด้วยพลังของผู้นำและสั่งการแบบเด็ดขาด และนี่แหละครับเอามาจัดการในเลเวลที่ 2 ครับคือ Commander ระดับที่ 3 ครับคือกระบวนการที่เราเรียกว่า Micro Management หรือ Project Management การจัดการเรื่องอีเวนต์เรื่องงานต่างๆ จะต้องเป็นคนดิวจะต้องเป็นคนรวบรวมทักษะหรือ Connect สิ่งแวดล้อม เพื่อให้ประสิทธิภาพของการจัดงานหรือโปรเจกต์นั้นๆ Success หรือประสบความสำเร็จจากเป้าที่เราตั้งไว้ และระดับที่ 4 ครับคือ Facilitator ครับ ให้เรานึกถึงพิธีกรจากรายการทีวีดังๆ ที่เชิญผู้ที่มีเรื่องที่จะต้องหารือกันหรือ discuss กันคนละฝ่ายครับฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวา ความขัดแย้งทางความคิดปัญหาที่เกิดขึ้นบนโซเชียลหรือบนสังคมทุกวันนี้ครับ พิธีกรท่านนั้นใช้ทักษะที่เราเรียกว่า Facilitator หรือ Moderator ในการควบคุม control สร้างบรรยากาศ เพื่อให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าการ discuss โดยปราศจากอารมณ์ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับคนฟังหรือคนดู และกระบวนการนี้ผู้ที่เป็นพิธีกรวิทยากรในห้องสัมมนาก็ต้องจัดการโดยใช้ทักษะนี้เช่นกัน และทั้ง 4 ระดับนี้ครับคือ front leader ครับคือคนที่เดินนำหน้าคอยกระตุ้นทีมอยู่เสมอ เหมือนขบวนรถไฟที่เป็นหัวเครื่องจักรที่ลากเอาทั้งทีมเดินไปด้วยกัน แต่ลำดับที่ 5 ครับคือ การเป็นโค้ชโค้ชที่ดีจะเป็นคนที่ตั้งคำถามได้เก่งครับ และเป็นคนที่ดึงศักยภาพคนที่ถูกโค้ชให้สามารถตกผลึกด้วยตัวเอง ให้สามารถได้เดินไปตามเส้นทางที่วางไว้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Grow Model กระบวนการนี้โค้ชระดับโลกใช้กันมากแล้วครับ ใช้กันอย่างแพร่หลาย และระดับที่ 6 ระดับสุดท้ายระดับของปัญญา คือ Mentor Mentor คือที่ปรึกษากูรูผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ ผ่านการลองผิดลองถูก และเอาองค์ความรู้นี้ปัญญาที่ท่านทั้งหลายที่เป็น mentor ได้นำมาปรับใช้ และมอบให้กับผู้นำทั้ง 5 ระดับผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Lead from behind หรือนำจากข้างหลังครับ และนี่แหละครับคือภาวะผู้นำ 6 ระดับ ทุกท่านครับ ภาวะผู้นำ 6 ระดับนี้ไม่ได้มีสอนออนไลน์ ถ้าท่านสนใจจะเติมทักษะนี้ให้กับระดับหัวหน้างาน ระดับผู้บริหาร supervisor หรือแม้แต่กระทั่งเจ้าของกิจการ เรารับพิเศษเฉพาะแค่ in-house หรือแบบที่เรียกว่า private coaching เพราะเนื้อหานี้สำคัญครับ ผมจะสอนแบบ exclusive พร้อมทั้งเครื่องมือและอุปกรณ์ และ how to รวมทั้ง framework ของผู้นำและพบกันครับ